นี่ครับ สดเศร้าจังหน่อยครับผม โอ้ยตุ๋ยดีครับ เข้าปากบัดนี้ครับ
บ่ท่า
สายเนื้อสายเนื้อครับ มันสายตับ
เนื้อล้วน
เนื้อล้วนๆนี่กินตับใส่ครับเอา ครับครั้งนี้ ไอ้ห้องลุยเลยห้อง
อืม อืมน้ำเจ้า
สวัสดีครับผมทิศสาลมช่วยผู้เก่าผู้เดิมครับวันนี้จะเสาร์ครับผม6 โมงเช้าเขามากินลาบก้อยซอยจุ๊ครับนี่เนื้อเขาซื้อมานะครับผมนี่ วันนี้ได้เนื้อมาจากสามแยกไฟแดงครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เนื้อแม่แล้วก็สุดยอดด้วยกันครับเป็นร้านประจำผมกันแต่ว่าตื่นมาทันเพิ่นจังเทียครับเพิ่นขายกันตี 3ครับไปเรื่อยๆครับผม ไปลุยกันเลย ตับมันหวานครับ เนื้อเสือครับติดมันครับ เราต้องหั่นติดมันใส่กับเนื้อนะครับมันจึงแซ่บยามเวลาเราจุมันแซ่บ มา เบิ่งครับนี่ครับ เราใส่ตับแล้วก็ใส่ผักนะครับ หั่นเลยครับอันนี้ อึ๊บ โอ้โหนี่เอา แล้วตับก่อนนี่ เบิ่งคำนี่ครับผม โอ้ยอยากให้ถ่ายรูปเลยเอาผักไปซะก่อนเอามาถ่ายรูปซะก่อนครับผม นี่ครับ สดเศร้าจังหน่อยครับผม โอ้ยตุ๋ยดีครับ เข้าปากบัดนี้ครับ มาฐานแซ่บเต็มปากอะไรเนี่ย หวานกรอบๆครับ นี่เดี๋ยว ของจริงแล้วนะ เนื้อเสือก็หวานแซ่บเลยครับมาตรฐานแห้ง ก็เลยมาผู้เดียวครับผมมาครับนี่ครับ พงแพนครับผมโดนๆพอกันเทียครับ
นานๆทีครับ สายตอนน้อยคือเก่า
ขายตอนหน่อยอ๋อคือเอาครับผม ไอ้ห้องลุยเลยห้อง
อืม อืมน้ำเจ้ามันสดชื่นครับ
สดชื่นครับผม
สุดยอด
หนาล่างไป
ล้างแต่หน้ามาเลย
เลยครับจนสวยครับ ไป ไปเลยครับลุย
สุดยอดคือเก่า
มาทานป่ะครับวันนี้
มาตรฐาน
เอา โอ้
นะครับพี่น้อง
อันนี้ครับพี่น้องเด้อพี่น้องไหล เขาบายใช่น้ำเป็นไงครับ เอาพักพักพักครับพักครับ นี่นะครับยามมื้อเช้านะครับผมกินก่อนไปทำงานครับผม จะเช้าจังหน่อยครับ อันนี้ก็สิไปเรียนครับ <laughs> เรียนบ่าย
เรียนบ่าย บ่ทา
สายเนื้อสายเนื้อครับ มันสายตับ
เนื้อล้วน
เนื้อล้วนๆนี่ เอาแบบซูชิเองบ้างนะซูชิซูชิ เน็กก่อนวะ
เน็กก่อน
เน็กก่อนซูชิ
ซูชิญี่ปุ่น
ซูชิญี่ปุ่น ใส่เลย
เนี่ย
เนื้อเอาเนื้อ
เน็กอีกเทื่อหนึ่งบาดนี้ ใส่เลยบาดนี้
ใส่เลยบ่
คุยดีๆ
สายตอนหน่อย คักวะมาทานด้วย
มาทานคือเก่า
<laughs> มาเลยครับเด้อ ตับหวานๆครับ ตับหวานพันคือเก่าครับ นี่ขออนุญาตพันตับนะครับเด้อ เอา พันแล้วก็เอาเนื้อแปะได้ไหมนี่ โอ้มันพันมันคือพันบ่ได้ครับ มือก็สั่นครับผม
มันคำใหญ่
เขาก็หิวมือก็สั่น คำนี้ครับ เอาตามขึ้นมาครับผม
เต็มปาก เต็มปากอันเนี้ย
มาผ่านกับ ซูชิ ซูชิอีสานซูชิตับใส่ครับ เอา ตับขังนี่ เสือขังนี่ เอาจริงๆดีกว่า แซ่บครับ หอมเป็นต้น นะครับ เสือครับ หวาน หอมเป็นต้นสดๆแบบยังแบบโบราณ
แบบบ่ล้าง
ล้างแล้วครับผม มาตานไป
ครับ
สูตรร้อยครับผมร้อยตับ สด ว้าว จับ ยกเขากันเขาไว้ทั้งรัง โต๊ะผมมีมองไว้ เด็ดข้างเดียวหน่อยๆมาตาน ลุยลุย
ใช่กุยกุยเอาแต่ผัก
เดี๋ยวจะผัก ผักกินกับกับมิดด้วยล่ะ
นะครับผม
นี่
โอ้ที่เด็ด
ที่เด็ดครับผม เอาต่อ
ต่อเนื่องครับผม
เนื่องเลย
ใส่ผักเน้นผักอย่างเดียว
ยังผักอย่างเดียว เขาไว้ยังแบบเมื่อครั้งนั้น
แซ่บ
แซ่บ
เขียนกันมานั่น อย่างละสาว
เปล่าไปใส่ แซ่บ
แซ่บ
สายตอนหน่อย
สายตอนหน่อย
มึงนี่ตอนเรา นี่ตอนผม คนละสุด
คนละสูตรกัน เกี่ยวพอดียำบ่ขาด
เกี่ยวดียำบ่ขาด โอ้แซ่บดิมันดิ สายเนื้อสายเนื้อ แซ่บ
มาตรฐาน
ซูชิอีกแล้วเหรอครับ ตับไหลครับมันนี่ตับไหล ตับไหลครับตับหวาน ตับหวานไหล มา เอานี่ใส่น้ำเข้าไป ที่เก่าน่ะ เฮ็ดจังได๋นะ เอามันสุดเข้าไป มัดมันไว้ ซูชิอีสานครับผม ซูชิอีสาน
เต็มปากอาญาจนเว้าบ่ได้
ครับผม ปลาคีริ้วครับ ปลาคีริ้วผ้าคีริ้วใส่ยัง ผ้าคีริ้วกับตับใส่กัน อ่ะคือเราละ ผักสด สูตรโบราณ
สูตรโบราณ
เนื้อติดมันเนื้อเสือ จับถ้วยมันดีกว่า มาฐาน ครับต่อเลย หวานมัน แซ่บ
ต้นไม้
ใส่ตอนหน่อย
แพ็คคู่
แพ็คคู่เลยป่ะ
แพ็คคู่ชิ้นเล็ก
ลุย ชิ้นเล็ก
มาครับพี่น้อง
แซมกันครับ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง หน้าตาไหมสีแสบเขาอยู่
แซ่บ
โดนเถื่อพอกัน มา เอาเนื้อสดครับผม
อืม
เสียงหย่ำจะแสบครับ ที่สุด
ที่สุดเลยแซ่บที่สุดเลย
เป็นว่าขอเป็นตอนสุดท้ายแล้วกันครับมื้อนี้
ติดมันนิดนึง
แต่เสาสู่บ่ไหว
อืม
<laughs> นั่นว่าชาบูนี่สู้ตาย
แน่นอนครับผม <chuckles>
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
แซ่บครับ
อันนี้ก็สู้คือกัน
นี่นะครับบ้านๆเรามันสุดยอดแล้วอืม
มา ตามมาครับ ตับหวานๆครับผมตับหวานๆบายเขา เอ้ยตับหวานๆบายเขาบัด
เต็มปากอาญะ
ปากเลย
<chuckles>
นั่งทานครับ เอาลองมันกันหน่อยนี่ มันนี่ เป็นไงครับมันนี่ มันหวานแซ่บเพราะว่ามันกัดหยาบนิดหน่อยครับตามสไตล์ครับผม มาทาน มันกับเนื้อครับ แซ่บครับผมโอ้ย มาทานขนาด ฟินไหล หาใส่มาปันนี่แล้วมาถามผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมครับมื้อนี้แกะจริงจังนิดหน่อยครับซอยจุอย่างเดียวครับผม มื้อนี้ สิบ่มีลีลาครับนำอย่างเดียวลุยอย่างเดียวครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อเพิ่นบอกว่าอิหยังก็ อย่าจะหั่นหลายอย่าจะเว้าหลายกินแน่มื้อนี้กินครับมื้อนี้มากินสู้เบิ่งโดยตรงครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่มาคอมเมนต์อีกได้เด้อครับเด้อกินให้แล้วกินให้แล้วขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณที่รับชมทุกท่านด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม มาทาน